วัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับผม พี่ยุทธพากินพี่น้อง มามื้อนี้ได้เมนูตำแตงไข่ต้มพี่น้อง ง่ายๆ บ้านเฮานี่แหละพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันครับผม
สวัสดีจ้า ยายมือใหม่เด้อจ้า
มาพร้อมข้าวเหนียวเด้อพี่น้อง
เมนูใหม่เด้อจ้า ตำส้มแตงต้มไข่จ้า
มาแซ่บๆ นำกันพี่น้อง คำแรก ฝีมือยายมุนนะครับ สดเอาเลยพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันนะครับพี่น้อง ลองมาเบิ่งแล้วครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันครับ สู้ๆ พี่น้องบ้านเฮา ได้หยังกินข้าวแลง คอมเมนต์มาบอกกันด้วยพี่น้อง มาแซ่บๆ นำผมเด้อพี่น้องเอ้ย
มาเด้อจ้า ตำส้ม
สดเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องว่าไข่ต้มคือเข้ากับตำแตงครับ คอมเมนต์มาบอกได้นะครับพี่น้อง มันเข้ากันแบบใด สดเลยครับพี่น้องครับ แซ่บบ่ยายกินบ่ปากบ่เว้าได้
แซ่บ มาเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยตำส้มแตง
ตำ
กับต้มไข่จ้า ตำเองนะจ้า
ผู้ใดที่ว่าเจ้าของเฮ็ดบ่แซ่บ ตามยามใดก็ว่าแซ่บยามนั้นล่ะ
ตำสุดท้ายด้วยจ้าอิ่มแล้ว
เอาครับพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเด้อครับพี่น้องเป็นกำลังใจ สู้ๆต่อไปครับพี่น้อง สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ดีมีแฮงนะครับพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับพี่น้องอยู่ดีมีแฮงครับผม
สวัสดีจ้า